สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีครับ ปอยครับ
ค่ะ และเราจาก BMW Motorrad Millennium Auto วันนี้เราอยู่ภายในบรรยากาศในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ค่ะ งานมีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะพี่ปอย
งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึง สาม เมษายนนี้ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามี Product Highlight อะไรมาโชว์กันบ้าง
เยอะแยะเลยครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ค่ะเดี๋ยววันนี้กิฟกับพี่ปอยจะพาไปดูบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ไฮไลท์ของโมเดลแต่ละโมเดลกันนะคะ
ใช่ครับ
พร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษ
เฉพาะ Millennium Auto เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เริ่มกันที่ตัว Heritage Bike ค่ะ
ใช่แล้วครับ
กับตัว อาร์ สิบแปด First Edition นะคะ
ตัวนี้เป็นตัว อาร์ สิบแปด First Edition นะครับ
ค่ะพี่ปอย
ซึ่งตัวไฮไลท์เขาเนี่ยจะเป็นอยู่ที่เครื่องยนต์
ค่ะ
นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Big Boxer
เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะคะ
ใหญ่ที่สุดเท่าที่ BMW เคยทำมาสำหรับเครื่อง
ใช่
Boxer นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเรื่องเล่า
ยาวนานมาก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่จะเป็นตัวที่ บี เอ็ม พัฒนามาตั้งแต่ตัว อาร์ สามสิบสอง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมา
ซึ่งตัวนี้เป็น Inspiration จากตัวนั้น
Inspiration ค่ะ
แล้วเข้ามาอยู่ในรถยุคปัจจุบันที่ยังคงความคลาสสิกและ Heritage เอาไว้อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับมา
แต่ว่ามีระบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะ คล้ายๆจี เอส เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ไปมีถึงตัว เอ บี เอส Pro นะครับ ตัว Traction Control นะครับ แล้วก็มีตัวเบรกที่ Brembo ทำให้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นเพลา
ค่ะ ตัวนี้เป็นเพลาเปลือยอ่าโชว์สไตล์การขับขี่แบบเพลาเปลือยนะคะ
เปลือยเพลาเปลือยใช่ครับ ใช่แล้วครับ จะตัวจุดเด่นอันนึงคือท่อไอเสีย
ท่อไอเสียค่ะ
ที่มี inspiration มาจากตัว
อาร์ สามสอง
เป็นท่อไอเสียแบบหางปลา
ค่ะ
นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนโปรโมชั่น
สำหรับโปรโมชั่นในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็จะฟรีจดทะเบียนพรบค่ะ และประกันภัยชั้นหนึ่ง อีกทั้งยังมี warranty เครื่องยนต์ให้ยาวนานอีกถึง สาม ปีค่ะ
ยาวๆกันไป
ใช่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากชมรถตัวจริงแวะเข้ามาได้ที่งานค่ะนะคะ ไปเราไปดูต่อไปกันเลย
ไปต่อไปนะครับ ไปมู
ค่ะ และในลำดับต่อไปเรามาดูตัว อาร์ สิบแปด Blacker กันค่ะ ตัวนี้มีอะไรบ้างคะพี่ปอย
เยอะมากเลยครับ ฟังก์ชันนะครับ เอ่อ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเราจะเห็นตัวหน้ากาก
ค่ะ
ขนาดใหญ่มากนะครับ มาพร้อม windshield
เป็นโม่งหน้าขนาดใหญ่พร้อม windshield
ใช่ ที่มันมีโม่งมันมีหลายเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว แบบแนว wide screen
เพิ่มเติมเทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว
ใช่
First Edition
ใช่ครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว
ค่ะ
เอ ซี ซี Active Cruise Control
อ๋อ ตัวด้านหน้าด้านนี้
ใช่ครับเป็นตัวที่สามารถ
ค่ะ
เอ่อ กะระยะคันข้างหน้าให้ แล้วก็เบรกให้ด้วย
อ๋อ
อ่า พิเศษนะครับ
ตัวนี้เหมือนเป็นเทคโนโลยีจากรถยนต์นะคะ เข้ามาผสมผสานในเทคโนโลยีมอเตอร์ไซค์
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับผม แล้วก็เรา เราไล่ ไล่มาเรื่อยๆครับ เราก็จะเห็นตัวล้อที่เป็นล้อแม็กซ์
ล้อแม็กด้วย
นะครับ เพราะว่าตัว First Edition ปกติจะเป็นตัวล้อซี่ลวด
ค่ะ ล้อซี่ลวดใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตัวเครื่องที่เป็นสีดำดูดุๆหน่อย
อ่า ก็คือดุดำขึ้นมา
ใช่
ค่ะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดียวกันแต่ต่างกันที่ฟังก์ชันเพิ่มเติมของตัวรถเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีเพิ่มเติมจอสี
ใช่ ต้อง ครับผม ใช่และ
แล้วก็
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ลำโพง
อ๋อ
Marshall
ค่ะ
สี่ตัวนะครับ
ลำโพง Marshall สี่ตัวก็คือ
ใช่
ขับรถไปด้วย เราสามารถที่จะมีสุนทรียภาพในการเดินทาง
ฟังเพลง สุน ถูกต้อง ใช่ครับอ่า
และที่สำคัญมาพร้อมกับกระเป๋าหลัง
กระเป๋าข้างด้านหลัง
กระเป๋าข้างค่ะสามารถที่จะใส่สัมภาระนะคะ
ใช่ครับซ้ายขวา
แล้วก็พร้อมเดินทางไปกับคุณได้ทุกที่เลยค่ะ
ใช่ ทำให้เราดูเป็นวัยรุ่นเยอรมันมากขึ้น
<laughs>
นะครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะคันนี้
ตัวนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะมาพร้อม
ใช่ครับ
full option ขนาดนี้
ต้อง
เป็นเจ้าของไม่ได้แล้ว
ลืมบอก Berlin Built
อ๋อนำเข้าจากเยอรมันทั้งคันด้วยนะคะสำหรับตัว อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้แคมเปญและโปรโมชั่นค่ะสำหรับในงานมอเตอร์โชว์
ครับ นะ
นะคะ ก็ฟรีจดทะเบียนพรบค่ะ แล้วก็warranty เครื่องยนต์ให้ยาวนานถึง สาม ปีเลยค่ะ
โอ้ยาวๆเลย
ยาวนานเลยใช่ก็ใครอยากเข้ามาสัมผัสตัวจริงนะคะ
ครับผม
สามารถแวะมาได้ที่งานค่ะ เมืองทองธานี
อ่ะ
นะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์เลยค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เอง
สวยมาก
นะคะ
นะครับ
กับตัวรถ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที ค่ะ ตัวนี้ ออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า
ใช่ เป็นตัวพิเศษ
ค่ะเป็นตัวพิเศษด้วยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอ่อสำหรับนักเดินทาง
ใช่ แล้วก็ฟังก์ชันก็จะเหนือขึ้นไปอีก
เหนือขึ้นไปอีกใช่ค่ะมีอะไรบ้างคะพี่
ใช่ครับ เยอะอะ
เยอะอาจจะจำไม่หมด
<laughs> หลักๆหลักๆที่เป็นเอ่อหลายๆท่านชอบ
ค่ะ
ไฟหน้าดุกดิก
อ่า
อ่า
ไฟหน้าที่จะเป็น
อ่าถ้าสมมุติ
เลี้ยวตามองศา
ได้ด้วยและถ้ารถมันหงายขึ้น
ค่ะ
มันสามารถกดลงได้โดยอัตโนมัติ
ค่ะ รถมันยกล้อ
รถมันขึ้นทางชันอยู่
อ่า
ขึ้นห้าง
ค่ะ
ถ้าตอนกลางคืนไฟก็จะเชิดใช่ไหมไอเนี้ยมันกดให้ด้วย
อ่า อ๋อ น้องกดให้เลย
น้องกดให้
ก็จะได้เห็นแสงสว่าง
ถูกต้องแต่ถ้าน้องหน้าทิ่มอยู่ น้องก็จะงัดขึ้นให้
ค่ะ อ๋อ
นะมี
ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยี
เป็นเทคโนโลยีที่มอไซค์ไม่เคยมีมั้ง ไม่ไม่น่ามี
น่าจะเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะเป็นเจ้าแรกที่มีนะคะ
คันแรกใช่ครับแล้วก็มีนี่เหมือนเดิม เอ ซี ซี
อ๋อ โอ เค
Active Cruise Control มีมาให้เหมือนกัน
ค่ะ สำหรับรถในการเดินทางที่แท้จริงเลย
นะครับ ใช่ ใช่ windshield
ค่ะ ชิวหน้า
ใหญ่
บอกเลยว่า
ใหญ่
Aerodynamic นี่ไม่โดนตัวเลย
ดีมาก ก็นั้นกิฟเคยซ้อนพี่ละ
ใช่ค่ะ
ลมโดนตัวไหม
รู้สึกง่วงมากเลยค่ะ <laughs> ขี่ดีค่ะ
<laughs> รถที่ขี่ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เป็นพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ที่มีระบบ Shift Cam เหมือน ตัวจี
Shift Cam
เอส
อ่า ก็คือเครื่องยนต์เดียวกับตัว
อ่า
จี เอส เลย
ใช่ถูกต้องแล้วก็แต่ช่วงล่างเนี่ย
ค่ะ
จะไปแนวทาง on road มากขึ้นดูนุ่มหนึบมากขึ้น
อ่า เน้นการเดินทางที่เป็นทางดำมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากหารถในการเดินทางอยู่คิดว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ ตอบโจทย์
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์นะครับ
ก็เทคโนโลยีอะไรมีลำโพงด้วยเช่นกัน
อ่ะมีลำโพงเหมือนกันด้านหน้า
ค่ะ
หน้าจอ ที เอฟ ที เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลำโพงเสียงดังอยู่นะ
อ่า
ลั่นอยู่
ค่ะ ก็คือ คุณขี่รถไป
ฟังเพลงได้
ฟังเพลงได้ตลอดทาง
นะครับ
ค่ะที่สำคัญตัวนี้เป็นออปชั่น
โอเค
เจ็ดหนึ่งเก้า แล้วก็
อืม มีของแต่งมาเลยจากโรงงาน
มาพร้อมของแต่งเลย ถามว่าแตกแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่า สี่จุดใหญ่ๆหลักๆนะครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ด้านฝาข้าง ฝา ฝาวาล์วซ้ายขวา
ฝาว่าฝาครอบวาล์วที่มาให้เลย
แล้วก็ด้านหน้าเครื่องที่เป็นของ ออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
และเบาะ
อ๋อ
ที่เป็นเบาะแบบ แบบนุ่มแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายเบาะของ
ค่ะ
ออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า เหมือนกัน
เจ็ดหนึ่งเก้า ก็จะเป็นตัวแต่งพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
สำหรับตัวนี้ ออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะราคาจะอยู่ที่
อืม
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาท
ก็
นะคะ แล้วก็ตัวธรรมดาที่เป็นสีดำ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวสีน้ำเงินจะอยู่ที่ราคา
ครับ
หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาท
ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของนะคะ แวะเข้ามาดูตัวจริงก่อนนะคะ
ใช่
ตัวนี้สามารถจับจองกันได้
อ่ะ
ค่ะแคมเปญสำหรับในงานนี้ก็คือฟรีจดทะเบียนพรบ
ครับ ครับผม
นะคะ อีกหนึ่งอย่างคือ warranty เครื่องยนต์ให้ยาวนานอีกถึงสาม
สามปี
ปีค่ะ
นะครับ
เนาะเดี๋ยวเราดูในลำดับต่อไปดีกว่า
แล้วก็ ได้
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกของงาน
ใช่
ค่ะ และมาอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส ค่ะ
อืม พระเอก
พระเอกของงานในทุกๆงานเลย
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูกันว่าในงานมีแคมเปญและโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ
นี่เลย ได้ครับ
สำหรับตัวรถ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ ตอนนี้บอกเลยว่าแคมเปญเดือดมากๆค่ะพี่
เดือดมาก มีอะไรบ้างน้องกิฟต์
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน
ห้าปีเลยทีเดียว
ห้า ปีค่ะ ก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน
King of Adventure
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเข้าทางดำหรือทางฝุ่น ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
ได้หมด เป็นรถ Dual Purpose ที่ไปได้ทั้งสะเทินน้ำสะเทินบกดินก็ได้ทางดำก็ได้
อ่า ถูกต้อง ค่ะ
ขับเล่นก็ได้
แล้วฟังก์ชันที่ได้มากับตัวรถนี้ค่อนข้างคุ้มค่าค่ะ
มี Cruise Control
Cruise Control ค่ะ
เอ่อ แล้วก็มีตัวโช้คไฟฟ้า
ค่ะ
หน้าหลัง จริงๆมันคือ King of Adventure
ถูกต้อง
ไฟหน้าออโต้อีก โอ้ มีอีกไหมมีอีกแหละเยอะ
<laughs> ทุกอย่างครบถ้วนมากๆ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เยอะมาก
สามารถสอบถามที่ปรึกษาการขายของ Millennium Auto ได้ค่ะ พวกเราอยู่กันทุกวัน
ได้
นะคะ แล้วก็สำหรับแคมเปญเนี่ยบอกเลยว่าดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ถูกต้อง
ค่ะ มีแค่ที่ BMW Motorrad เท่านั้น
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อีกหนึ่งตัวที่เราจะพลาดไม่ได้เลยสำหรับในตระกูลของสกูตเตอร์ค่ะ ค่ะ และในลำดับต่อไปที่พลาดไม่ได้เลยใน type สกูตเตอร์
ใช่ ยอดฮิตมาก
ค่ะ ยอดฮิตมากๆเลยสำหรับคนที่หารถใช้งานในเมือง เราพาไปดูกันที่ ซี สี่ร้อย จี ทีค่ะพี่
จีที นะครับ มาเลย
ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่หารถใช้งานในเมือง
เป็น
หรือว่าจะเดินทางต่างจังหวัด ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งตัว
ใช่ครับ แล้วก็เป็นตัวเวอร์ชันใหม่
ค่ะ เวอร์ชันใหม่
นะครับที่
เปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างคะพี่
หลายจุด
หลายจุดเลย
เราอาจจะมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ขั้นแรกก็จะเป็นตัวคันเร่งไฟฟ้า
คันเร่งไฟฟ้า
ใช่ เพราะว่าตัวเก่าคันเร่งสาย
ค่ะ
อันนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้าเข้ามานะครับ
อ่า เพิ่มเติมคันเร่งไฟฟ้าขึ้นมาเพิ่มความนุ่มนวลในการ
ต้อง smooth ขึ้น
อัตราการเร่งมากขึ้น
ใช่แล้วก็จะมีตัวไฟหน้าออโต้
ค่ะ ค่ะ ไฟหน้า
อัตโนมัติ
อัตโนมัติอ๋อ
เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ที่ตัวเก่าไม่มีตัวนี้ก็ใส่เข้ามาให้
เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
ใช่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเอ่อตัว เอ เอส ซี ก็คือ Automatic Stability Control นะครับ ที่สามารถ
ค่ะ
adjust ได้เองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปต่อคอมเข้าศูนย์บริการนะครับ
อา
เรา มัน adjust เอง เช่น ลูกค้าเปลี่ยนไซส์ยาง
อา
มันออโต้
ค่ะ ใต้เบาะจริงๆ
นะครับ
สามารถเก็บสัมภาระได้ด้วย
หมวกกันน็อกเต็มใบหนึ่งใบครึ่งใบอีกหนึ่งใบ
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเก็บไม่เพียงพอ
นะครับ
สามารถมี accessory เพิ่มเติมได้
เป็น top box เนาะ
เป็น top box ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ติด top box เพิ่มเติมคุณสามารถที่จะใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้อีกค่ะสำหรับตัวรถ
แล้ว
C สี่ร้อย
คน
จี ที
คนซ้อนก็สามารถพิงได้
ถูกต้อง อันนั้นอีกหนึ่งความประทับใจเลย
อ่า ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะตัวนี้ราคา C สี่ร้อย นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับสีขาว
ถูกต้องครับ อ่า
ค่ะ และสีดำราคาเท่าไหร่คะพี่
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผมแคมเปญ
ใช่ค่ะตอน แคมเปญในงานนี้นะคะ ฟรีจดทะเบียนพรบและประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย
อือหือให้กันเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือกผ่อนสบายๆแบบบอลลูนได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ ตัวนี้กิ๊บบอกเลยว่าเข้ามาสัมผัสตัวจริงได้ที่งาน
มอเตอร์โชว์
ใช่ค่ะ
นะครับโอเค
ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับตัวของ BMW ในรุ่นพิกัดสปอร์ต พัน ซีซี กัน
เป็นตัวท็อปของเราเหมือนกัน
นะคะ ค่ะ แล้วเราก็อยู่ในลำดับสุดท้ายของในบูธนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็น S พัน ดับเบิล อาร์ ค่ะ พิกัด หนึ่งพัน ซีซี
ถูกต้องเป็น
รถ
flagship ของ BMW เลย
ถูกต้องค่ะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรือธง
นะครับ ใช่
ค่ะ
ก็เป็น sport bike ที่มีแรงม้าสูงสุดถึงสองร้อยเจ็ดแรงม้า
สองร้อยเจ็ด แรงม้าเลยนะคะเรื่องของ
ใช่ ครับ
performance เรามากันจัดเต็มที่สุดเลย
เต็ม ระบบเต็ม performance เต็มน้ำหนักเบา
ค่ะ ค่ะ น้ำหนักเบาด้วยใช่
เบาลงอีกนะครับแล้วก็ด้วยตัวนี้จะเป็นฉลามแล้วกันนะครับตัวเก่าฉลามนี่ก็ฉลามแต่คนนี้เป็นไฟหน้าที่ติดคู่แล้ว
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วจะมาพร้อมกับโหมด Wheelie Control
อ่า
โหมดยกล้อ
ค่ะ
ใครๆก็ถามหานะครับพร้อม Traction Control ที่สามารถ adjust ได้ตาม throttle คันเร่งนะครับและตาม
ค่ะ
riding mode ที่เราใช้อยู่รวมถึงโช้คไฟฟ้า
ระดับโช้คปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ
ถูกต้องครับจริงๆถ้าจะให้ศึกษาในฟังก์ชันของตัวเนี้ยลึกผมบอกเลยละเอียดมาก
ก็เป็นการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งเข้ามาสู่ในถนน
ใช่ ถูกต้อง
นะคะสำหรับเรื่องความแรงความเร็วอันนี้เราบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆนะคะ
ครับผม ตอบโจทย์มากๆที่สุดเลย
เขาเรียกว่าความเร็วตอบสนองทุกคันเร่ง
อืม ทุก throttle ที่เราบิดมาตลอด
ค่ะ ใช่
นะฮะแต่และที่มีแรงกว่านั้นมีอย่างหนึ่ง
ก็ ค่ะ
แคมเปญ
อ่า จริง อันนี้บอกเลยว่าแรงที่สุด
<laughs> แรงมาก
สำหรับ S พัน ดับเบิล อาร์ ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแล้วก็แคมเปญในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้
ใช่ครับ อืม
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน
มาอีกแล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
โอ้สี่ปี
ถูกต้อง
บ้าบอที่สุด
ฟรี warranty เครื่องยนต์ให้อีก สาม ปี
โอ้โหนานๆอีกแล้ว
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ยาวๆไป
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราได้
อืม
แล้วก็สอบถามปรึกษาที่ปรึกษาการขายของเราได้ค่ะ ก็
ก็ในงานก็เป็นสี
อ่าสีสีพิเศษ
สีพิเศษแต่ว่าอันนี้ เราก็จัดให้ได้นะ
อ่าสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะได้ตัวรถที่เป็นสี
สี tricolor
tricolor
ทางเราก็
เราสามารถที่จะมีบริการจัดหาให้ได้
นะ จ้าจัดหาให้ครับ
ถูกต้องค่ะ สามารถปรึกษาที่ปรึกษาการขายของ Millennium Auto ของเราได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เนาะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเข้ามาที่งานนะคะ สามารถแวะเวียนเข้าไปที่ โชว์รูม Millennium Auto สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรายังจะมีสาขาในกรุงเทพอีก
ใช่ครับ
จะเป็นสาขาที่ไหนบ้างคะพี่
จะมีที่ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็สยามพารากอนนะครับ
ค่ะ ส่วนสาขาต่างจังหวัดนะคะ เราจะมีสาขาที่อุบลราชธานีค่ะ หาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ตค่ะ
ใช่ครับ
หรือถ้าใครไม่สะดวกอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ
อืม
inbox เข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของเราได้
ใช่ครับ
นะคะ หรือติดต่อที่ หนึ่งสองแปดหกค่ะ Call Center ค่ะ
ถูกต้องครับ
วันนี้กิฟกับพี่ปอยก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ